ผลการแข่งขันแบดมินตันคุมาโมโตะเจแปนมาสเตอร์ 2025 รอบคัดเลือกประเภทชายคู่ บาสเดชาพล พลนุเคราะห์กับลูคัสเอกรัตน์เวทเลอร์ ชนะเชียงเชียนเวยกับอูส่วนยี่คู่ 54 ของโลกจากไต้หวัน 2-0 เกม 21-15 21-16 ประเภทคู่ผสม โอโม่ภัคพลจิรรัตนกุล กับปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่มือ 74 ของโลก แพ้คาซุกิชิบาตะกับฮินะโอซาวะคู่จากญี่ปุ่น 1-2 เกม 22-20 20-22 19-21 รอบ 32 คน ประเภทหญิงคู่ มุกอนิชาจงสถาพรพันธ์ กับแอนฟิลสกิตาสุวัชชัยคู่มือ 46 ของโลก แพ้สุหยินหุยกับหลินจื้อหยุนคู่มือ 16 ของโลกจากไต้หวัน 15-21 13-21 มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด กับซาบิน่าสมพิตาเวทเลอร์คู่มือ 189 ของโลก แพ้หูหลิงฟางกับเจิ้งหยูเชียคู่มือ 29 ของโลกจากไต้หวัน 20-22 16-21